คุณเคยซ่อนความเจ็บปวดไว้หลังรอยยิ้มหรือไม่ รอยยิ้มที่ทุกคนคิดว่าเป็นความสุข แต่ความจริงกลับซ่อนความลับที่น่ากลัวกว่าที่คุณคิด และวันนี้เหตุการณ์หนึ่งจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ เธอยิ้ม รอยยิ้มที่ดูอ่อนโยนและอบอุ่น ทุกคนรอบตัวเชื่อว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุข หญิงสาวที่เข้มแข็ง หญิงสาวที่ไม่มีอะไรทำให้สั่นคลอนได้ แต่ไม่มีใครรู้ ภายใต้รอยยิ้มนั้น มีบางสิ่งที่กัดกินหัวใจของเธอทุกวัน ความเงียบที่เธอเก็บเอาไว้ เสียงสะอื้นที่ไม่เคยหลุดออกมา เจ็บลึกจนไม่อาจอธิบาย ในเช้าวันนั้น อากาศชื้นเย็นเพราะฝนเพิ่งหยุดตก หยดน้ำยังเกาะตามใบไม้ ถนนเปียกสะท้อนเงาแสงไฟสลัวจากร้านริมทาง เธอเดินผ่านตลาดเช้า กลิ่นอาหารทอดผสมกับควันจากรถเข็น เสียงคนขายตะโกนเรียกลูกค้า เสียงหัวเราะของเด็กเล็กที่วิ่งเล่น แต่ในหัวใจของเธอ ไม่มีเสียงใดดังพอ ที่จะกลบความเงียบที่กัดกินอยู่ข้างใน ร่างกายของเธอเหมือนถูกบังคับให้เคลื่อนไหว ก้าวขาชา ฮ่าฮ่า หายใจติดขัดเป็นจังหวะ เหมือนทุกลมหายใจคือการต่อสู้ รอยยิ้มยังคงปรากฏบนใบหน้า แต่ดวงตาเริ่มพร่ามัว ความว่างเปล่าเริ่มแผ่ขยาย เธอกำลังจะมุ่งหน้าไปยังที่ทำงาน ตึกสูงสีเทาที่เธอใช้เวลามากกว่าบ้านตัวเอง เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์สะท้อนก้อง เหมือนเป็นเสียงที่คอยเตือนว่า เธอกำลังเดินเข้าไปสู่กรงขังที่มองไม่เห็น ประตูบานใหญ่ถูกผลักเข้า กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดแรงๆตีขึ้นมา แสงไฟนีออนขาวจัดแสบตา เสียงคีย์บอร์ดดังรัวจากทุกมุม เธอยิ้มให้เพื่อนร่วมงาน เธอหัวเราะตามบทสนทนา ไม่มีใครสังเกตเลยว่ามือเธอสั่นเล็กน้อย เธอหันไปมองกระจกเงาบานหนึ่ง ภาพสะท้อนคือผู้หญิงที่ดูปกติ แต่ดวงตาแดงเรื่อ ริมฝีปากสั่นระริก ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมา ภาพคืนที่เธอร้องไห้คนเดียว เสียงประโยคที่เคยทำร้ายจิตใจ ความรู้สึกว่าตนเองไม่มีค่า หัวใจเต้นแรงขึ้น มือกดแน่นลงบนโต๊ะทำงาน เสียงรอบตัวเริ่มหายไปทีละน้อย เหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงความมืดที่กดทับ กลิ่นกาแฟขมๆที่วางอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า ไม่ได้ช่วยปลุกให้เธอตื่น แต่กลับทำให้เธอรู้สึกเวียนหัว จู่ๆเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เธอสั่นสะท้าน ตัวหนังสือบนหน้าจอคือชื่อที่เธอไม่อยากเห็น ชื่อที่เธอพยายามหนีมาโดยตลอด หัวใจเธอตกลงไปก้นเหว มือเย็นเฉียบ ลมหายใจหายไปชั่วขณะ เธอเผลอกดรับสาย เสียงที่ดังลอดออกมา คือเสียงที่เธอจำได้ชัด เสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจ เสียงที่ทำให้เธอเจ็บปวดในทุกครั้งที่ได้ยิน เธอพยายามตอบกลับด้วยน้ำเสียงปกติ แต่คอแห้งผาก คำพูดแทบไม่ออกมาเป็นเสียง เพื่อนร่วมงานหันมามอง เธอรีบยิ้ม ยิ้มกว้างกว่าทุกครั้ง ยิ้มเพื่อกลบเกลื่อนทุกอย่าง แต่ภายใน ร่างกายของเธอกำลังสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เสียงในสายพูดยาวต่อเนื่อง แต่เธอแทบไม่ได้ยิน สมองเธอเหมือนปิดการรับรู้ สิ่งเดียวที่เหลือคือความเจ็บปวดที่กรีดลึก เธอวางสาย มือแทบหลุดจากโทรศัพท์ ดวงตาเริ่มพร่ามัวอีกครั้ง หูอื้อเหมือนโลกเงียบลง ทันใดนั้น ภาพเหตุการณ์เก่าๆที่เธอเคยพยายามลืม กลับพุ่งเข้ามาในหัวอย่างไม่หยุดยั้ง ห้องที่เต็มไปด้วยเงามืด เสียงกรีดร้องของเธอ ประโยคที่ฝังลึกในใจว่า เธอไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น เธอพยายามข่มความทรงจำให้หายไป แต่ยิ่งกดมันยิ่งเด่นชัด รอยยิ้มที่เคยเป็นเกราะป้องกัน เริ่มสั่นคลอน เสียงนาฬิกาติดผนังดังชัดเจน ติก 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 แต่ละวินาทีคือแรงกดดันมหาศาล จนเธอรู้สึกว่ากำแพงที่สร้างขึ้นมานานหลายปีกำลังจะพังทลาย และในวินาทีนั้นเอง มีบางสิ่งเกิดขึ้นกับเธอ ร่างกายของเธอแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ มือทั้งสองกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ดวงตาเธอสั่นไหว เหมือนกำลังหนีบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น เสียงหัวใจดังรัวราวกับกลองศึก เธอก้มหน้าลง พยายามกลั้นลมหายใจไม่ให้ใครสังเกต แต่แผลนอกที่ขยับถี่เกินไปกลับเป็นสัญญาณบอกชัด เพื่อนร่วมงานเดินเข้ามาใกล้ เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง เธอโอเคหรือเปล่า เธอยิ้ม ยิ้มเหมือนเดิม ยิ้มที่เคยช่วยให้เธอรอดพ้นคำถามนับครั้งไม่ถ้วน แต่ครั้งนี้ รอยยิ้มกลับแข็งค้าง ริมฝีปากสั่นจนแทบไม่สามารถควบคุม เธอตอบเพียงสั้น ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร แล้วรีบลุกจากโต๊ะ ก้าวเดินเร็วๆออกไปทางห้องน้ำ ระหว่างทาง เสียงพูดคุยของผู้คนรอบตัวกลายเป็นเสียงพร่า แสงไฟในตึกจ้าจนบาดตา กลิ่นน้ำหอมที่ใครสักคนเพิ่งเดินผ่านทำให้เธอเวียนหัว เธอผลักประตูห้องน้ำเข้าไป เสียงปิดประตูดังสะท้อนในห้องแคบ เธอพิงกับผนังเย็นแข็ง ร่างกายทรุดลงนั่งกับพื้น น้ำตาที่กลั้นไว้มานานไหลออกมาโดยไม่อาจหยุดได้ เสียงสะอื้นก้องสะท้อนในห้องเงียบ ทุกหยดน้ำตาคือความจริงที่เธอไม่เคยยอมให้ใครเห็น เธอเงยหน้ามองเพดาน หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบแสงจาง ฮ่าฮ่า เสียงดังหึ่งเหมือนย้ำเตือนว่าโลกใบนี้ไม่เคยสงบ เธอหลับตา หูยังคงได้ยินเสียงประโยคที่ก้องอยู่ในความทรงจำ เสียงที่เคยทำให้เธอรู้สึกไร้ค่า เสียงที่ตราตรึงอยู่ทุกคืนที่เธอนอนคนเดียว เธอถามตัวเองในความเงียบ ทำไมต้องเป็นฉัน คำถามที่ไม่มีคำตอบ คำถามที่กัดกินเธอมาตลอดหลายปี แต่แล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงเพื่อนร่วมงานดังลอดเข้ามา เธอรีบลุกขึ้น ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจัด หวังให้ดวงตาแดงช้ำหายไปบ้าง หวังให้ใบหน้าดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอมองกระจก ผู้หญิงตรงหน้ายังคงเป็นคนเดิม แต่แววตาที่มองกลับมานั้นเต็มไปด้วยรอยร้าว เธอบังคับให้ยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ฝืนและไม่เป็นธรรมชาติ แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ใครเห็นความจริง เมื่อเปิดประตูออก เพื่อนร่วมงานยืนรอ แววตาเต็มไปด้วยความสงสัย เธอพูดเพียงว่า แค่เวียนหัวนิดหน่อย แล้วเดินจากไป แต่ภายในใจ เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่เพียงเวียนหัว มันคือบาดแผลที่ฝังลึกและยังไม่เคยหาย ช่วงบ่ายวันนั้น เธอแทบไม่ได้ยินเสียงใครเลย เอกสารกองเต็มโต๊ะ แต่สายตาเธอเลื่อนลอยไปที่หน้าต่าง ท้องฟ้าครึ้มอีกครั้ง ก้อนเมฆดำเคลื่อนช้า ฮ่าฮ่า เสียงฟ้าร้องเบาๆดังมาแต่ไกล เธอรู้สึกว่าท้องฟ้าสะท้อนสภาพจิตใจของเธอ หนัก อึมครึม ไร้ทางออก ทันใดนั้น เสียงข้อความเข้ามือถือตัดความคิดเธอ เธอหยิบขึ้นมาดู ข้อความสั้นๆเพียงประโยคเดียว แต่ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน มือเธอสั่น โทรศัพท์เกือบหล่นจากมือ ดวงตาเบิกกว้าง เลือดในกายเย็นวูบ เธอหันไปมองรอบตัว โต๊ะทำงานเรียงราย เพื่อนร่วมงานยังคงก้มหน้าทำงาน ไม่มีใครสนใจเธอ แต่เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามอง เหมือนเงาดำบางอย่างซ่อนอยู่ในมุมห้อง เธอกำโทรศัพท์แน่น ลมหายใจถี่รัว เสียงหัวใจดังก้องในหู ข้อความอีกข้อความดังขึ้น อย่าคิดว่ารอยยิ้มจะช่วยเธอได้ตลอดไป เธอชะงัก มือเย็นเฉียบ ร่างกายสั่นสะท้าน ทุกความทรงจำเลวร้ายผุดขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แรงยิ่งกว่าเดิม รอยยิ้มที่เธอเคยใช้ปิดบังทุกสิ่ง กำลังถูกทำลายลงทีละน้อย และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่ข้างหลัง ลมหายใจเธอติดขัด เหมือนมีเงาเย็นๆแผ่วผ่านต้นคอ เส้นผมบางเส้นปลิวขึ้นแม้ไม่มีลม เธอหันกลับไปช้า ฮ่าฮ่า แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงเก้าอี้ว่างเปล่า โต๊ะทำงานเรียงเป็นระเบียบ แสงไฟนีออนกระพริบวูบวาบ เธอพยายามบอกตัวเองว่า นี่เป็นเพียงภาพลวงตา เป็นเพียงความคิดที่ก่อขึ้นจากความกลัว แต่หัวใจกลับเต้นแรงไม่หยุด ฝ่ามือชื้นไปด้วยเหงื่อ เสียงหัวใจดังก้องจนกลบเสียงรอบตัว เธอก้มมองโทรศัพท์อีกครั้ง ข้อความยังคงปรากฏอยู่ตรงนั้น ตัวอักษรเล็กๆแต่คมชัดเหมือนมีดกรีดใจ เธอรีบปิดหน้าจอ ซ่อนมันไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงาน หวังให้มันหายไปพร้อมกับความรู้สึกที่ตามมา แต่ยิ่งพยายามหนี ยิ่งรู้สึกเหมือนบางสิ่งใกล้เข้ามา เหมือนลมหายใจใครบางคนกำลังแผ่วอยู่เหนือไหล่ เธอสะบัดหัว ลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที เพื่อนร่วมงานเงยหน้าขึ้นมอง แต่เธอรีบพูดว่า ไปห้องน้ำสักครู่ เธอเดินเร็ว เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นสะท้อนดังในทางเดิน ทุกก้าวเหมือนเสียงสะท้อนของความหวาดกลัว ระหว่างที่ก้าวไป เธอรู้สึกเหมือนแสงไฟบนเพดานดับลงทีละดวง แม้จริงๆจะยังสว่างอยู่ แต่ความรู้สึกกลับบอกว่าโลกกำลังมืดลง เมื่อถึงห้องน้ำ เธอผลักประตูเข้าไป เสียงปิดประตูดังปังสะท้อนก้อง เธอหอบหายใจแรง เหมือนวิ่งหนีจากเงามืดที่ตามไม่หยุด เธอมองกระจก ภาพสะท้อนคือผู้หญิงหน้าซีด ดวงตาแดงช้ำ รอยยิ้มที่พยายามสร้างหายไปหมด นี่ฉันกลัวอะไรกันแน่ เธอพึมพำกับตัวเอง เสียงสั่นจนแทบไม่ออกเป็นคำ ในห้องเงียบงัน เธอได้ยินเสียงน้ำหยดจากก๊อกเก่า ฮ่าฮ่า ติก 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 แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในห้อง เสียงเบาๆแต่ชัดเจน เสียงกระซิบใกล้หู ฉันบอกแล้วว่าเธอหนีไม่ได้ เธอสะดุ้งเฮือก หันซ้ายหันขวา ห้องน้ำว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย ร่างกายสั่นสะท้าน เธอถอยหลังจนชนเข้ากับอ่างล้างมือ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ใครใครอยู่ตรงนี้ เธอตะโกนเสียงสั่น แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง ดังสะท้อนกลับมา เหมือนใครสักคนหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เธอรีบวิ่งออกจากห้องน้ำ เสียงประตูดังปังเมื่อเธอผลักออกมา ทางเดินเงียบสงัด ผู้คนในออฟฟิศหายไปไหนหมดไม่รู้ โต๊ะทำงานว่างเปล่า คอมพิวเตอร์หลายเครื่องยังเปิดอยู่ แต่ไม่มีใครนั่ง เธอเดินช้าลง ร่างกายเกร็งแน่น สายตากวาดมองรอบ ฮ่าฮ่า ทุกมุมเหมือนมีเงาซ่อนตัว ในวินาทีนั้น เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้ง เธอหยิบขึ้นมาด้วยมือสั่น ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น เธอยิ้มสิ ฉันอยากเห็นรอยยิ้มของเธอ เธอแทบหยุดหายใจ ริมฝีปากแข็งค้าง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะดังแว่วขึ้นจากที่ไกล ฮ่าฮ่า ค่อยๆชัดเจนขึ้น ใกล้เข้ามา จนเหมือนอยู่ข้างหลังเธอ เธอหมุนตัวกลับไปอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เธอเห็น เธอหันกลับไป หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สายตาพร่ามัวเพราะน้ำตาที่เอ่อคลอ สิ่งที่ปรากฏตรงหน้า ไม่ใช่เพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่เงาที่หลงเหลือจากไฟสลัว แต่เป็นเงาร่างสูงโปร่ง ยืนอยู่ตรงทางเดินเงียบงัน เงาร่างนั้นไม่ชัดเจน คล้ายควันสีเทาที่รวมตัวกัน เคลื่อนไหวช้าๆแต่แน่วแน่ เหมือนกำลังจ้องมองเธอโดยไม่ละสายตา เธอหายใจถี่ ร่างกายสั่นสะท้าน แต่เท้ากลับก้าวถอยไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม แหลมคมจนทำให้ขนลุกไปทั้งร่าง ฉันบอกแล้วเธอหนีไม่ได้ เสียงนั้นดังอยู่ในหัว ไม่ใช่ผ่านอากาศ แต่ดังก้องในจิตใจ เธอยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงยังคงดังต่อเนื่อง หัวใจเธอแทบแตกสลาย เธอกรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วตึก แต่ไม่มีใครตอบกลับ ไม่มีใครปรากฏตัว ทั้งที่โต๊ะทำงานยังเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ แสงไฟนีออนบนเพดานเริ่มกระพริบ ดับทีละดวง จนเหลือเพียงแสงสลัวที่ทอดเงายาวหน้าหวาดหวั่น เธอหันกลับ รีบวิ่งไปทางบันไดหนีไฟ เสียงรองเท้ากระทบขั้นเหล็กก้องดัง ลมหายใจถี่รัว แต่เมื่อเธอวิ่งลงมาถึงชั้นล่าง เธอกลับพบว่า ประตูทางออกถูกล็อกแน่น กุญแจใหญ่ห้อยอยู่ข้างนอก เหมือนมีใครตั้งใจขังเธอไว้ เธอทุบประตูด้วยมือทั้งสอง เสียงดังสนั่น แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเข้ามาช่วย เธอหันกลับไปมองบันได เงาร่างสีเทานั้นยังคงยืนอยู่ คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม เหมือนค่อยๆก้าวลงมาทีละขั้น รอยยิ้มของเธอมันไม่ช่วยอะไรแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวอีกครั้ง เธอถอยหลังจนชนกับประตูเหล็ก มือกดแน่นจนเจ็บ ริมฝีปากสั่นระริก น้ำตาไหลไม่หยุด เธอถามเสียงสั่น คุณคุณต้องการอะไรจากฉัน เสียงตอบกลับมาเบา ฮ่าฮ่า แต่กรีดลึกเข้าไปในใจ ฉันต้องการความจริง คำว่าความจริงทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ภาพความทรงจำเลวร้ายผุดขึ้นมาอีกครั้ง คืนที่เธอร้องไห้จนหมดแรง คืนที่เธอถูกบังคับให้ยิ้ม คืนที่เสียงหนึ่งพร่ำบอกว่าเธอไม่มีค่า เธอก้มหน้าลง มือกุมหัวแน่น เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบทิศ เหมือนมาจากทุกมุมของตึก เธอปิดตา หวังให้ทุกสิ่งหายไป แต่แทนที่จะหาย ภาพหนึ่งกลับปรากฏขึ้นในหัวชัดเจน ภาพห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยความมืด มีกลิ่นอับเหมือนเชื้อรา เสียงฝีเท้าหนักก้าวเข้ามาใกล้ เธอในวันนั้น นั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง ร้องไห้จนแทบไม่มีเสียง ประตูถูกปิดดังปัง และเสียงชายคนนั้นพูดว่า รอยยิ้มเธอคือสิ่งเดียวที่ฉันต้องการ เธอสะดุ้ง รีบลืมตาขึ้น กลับพบว่าเงาร่างตรงหน้ามาอยู่ใกล้แล้ว ใกล้จนเธอเห็นรูปหน้าที่บิดเบี้ยว เหมือนรอยยิ้มบิดงอผิดธรรมชาติ เธอพยายามกรีดร้องอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงออกมา คอเธอแข็งราวกับถูกกดทับ เธอล้มลงกับพื้น มือทั้งสองทุบแรงๆกับเหล็กเย็นของประตู ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และในวินาทีนั้นเอง เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้งในกระเป๋าเธอ เธอรีบคว้ามือถือออกมา หน้าจอสว่างวาบ ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น วันนี้ถึงเวลาที่รอยยิ้มของเธอจะพังลง เธอปล่อยโทรศัพท์ตกลงกับพื้น หน้าจอแตกเป็นเสียง ดวงตาเธอสั่นไหว หัวใจแทบหยุดเต้น และเงาร่างตรงหน้าก็ก้าวเข้ามา เงาร่างก้าวเข้ามาใกล้ ทุกฝีเท้าเหมือนกดทับลงบนหัวใจเธอ เสียงก้องสะท้อนในหู ดังชัดเจนยิ่งกว่าเสียงหัวใจที่เต้นรัว แสงไฟบนเพดานดับวูบ เหลือเพียงเงาสลัวคลุมทั่วบันได ความมืดแผ่กระจายราวกับหมอกหนา บีบคั้นจนลมหายใจติดขัด เธอถอยหนี แต่แผ่นหลังยังคงชนกับประตูเหล็กที่ปิดตาย ไม่มีทางออก ไม่มีแม้ช่องว่างให้หนีรอด เงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้า ร่างสูงโปร่งเหมือนมนุษย์ แต่ไร้ใบหน้าที่ชัดเจน เป็นเพียงเงาดำคล้ายหมึกที่ก่อร่างขึ้น แต่สิ่งที่ชัดที่สุดคือรอยยิ้ม รอยยิ้มขาวโพลนปรากฏกลางความมืด โค้งกว้างผิดธรรมชาติ ราวกับถูกฉีกออกจนเกินขอบเขตของมนุษย์ เธอหลับตา หวังว่ามันจะหายไป แต่เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวอีกครั้ง เธอคิดว่ารอยยิ้มช่วยเธอได้เสมอจริงหรือ เสียงนั้นต่ำลึกและก้องสะท้อน เหมือนดังจากทุกทิศรอบตัว เธอสั่นสะท้าน น้ำตาเอ่อคลอเต็มขอบตา ฉัน ฉันไม่อยากยิ้มอีกแล้ว เสียงเธอสั่นพร่า คำพูดหลุดออกมาโดยไม่ทันคิด เงาหยุดนิ่ง ราวกับกำลังฟัง ความเงียบเข้าปกคลุมจนได้ยินเพียงเสียงหายใจของเธอเอง แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะบิดเบี้ยวดังก้อง ดังจนพื้นสั่นสะเทือน ดังจนเธอปิดหูแทบไม่ทัน เธอโกหก เสียงนั้นตอบกลับมา เพราะรอยยิ้มคือกรงที่เธอสร้างเอง คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ เธอหายใจไม่ออก ความจริงเริ่มเปิดเผยในความทรงจำที่หลั่งไหล เธอย้อนกลับไปเห็นภาพวัยเด็ก ภาพเด็กหญิงนั่งก้มหน้าในห้องมืด พยายามยิ้มแม้ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงรอบข้างตะโกนว่า ยิ้มสิ ยิ้มสิ เธอสะอื้น เสียงสะท้อนก้องไปทั่วบันไดหนีไฟ ความจริงที่เธอพยายามซ่อนมาตลอด กำลังถูกลากออกมากลางความมืด ร่างเงาก้าวเข้ามาอีก มือยาวเหยียดเอื้อมมาใกล้หน้าเธอ นิ้วเรียวยาวเหมือนเถาวัลย์ดำคลี่ออก ปลายเล็บแหลมเฉือนอากาศ เธอหดตัวหนี แต่ไม่มีที่ให้หลบ ร่างเงาโน้มลงมา รอยยิ้มโค้งกว้างปรากฏตรงหน้าเธอ ลมหายใจของมันเย็นเยือก แผ่วผ่านแก้มเธอ เหมือนน้ำแข็งกดทับบนผิว ยิ้มสิ เสียงนั้นกระซิบ ชัดเจน ก้องสะท้อนในกะโหลก เธอส่ายหน้าแรง ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาไหลไม่หยุด ริมฝีปากสั่นแต่ยังคงปิดแน่น ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง ร่างเงาหยุดนิ่ง แต่รอยยิ้มยังคงอยู่ แล้วมันพูดต่อ ถ้าเธอไม่ยิ้ม ฉันจะเปิดความจริงให้ทุกคนเห็น คำพูดนั้นกรีดใจเธอจนแทบขาด เธอคิดถึงเพื่อนร่วมงาน คิดถึงผู้คนที่เคยมองว่าเธอเข้มแข็ง ถ้าพวกเขาได้เห็นด้านในที่แท้จริง เธอจะเหลืออะไร ร่างกายเธอเริ่มอ่อนแรง เข่าทรุดลงกับพื้น มือกุมอกแน่น หัวใจเต้นรัวจนเจ็บ เธอกรีดร้องออกมา เสียงดังสะท้อนทั้งตึก แต่เงายังคงยืนอยู่ ไม่ถอยไม่หายไป ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้ง แม้หน้าจอแตกแต่ยังคงสว่างวาบ ข้อความใหม่ปรากฏ ทุกอย่างจะจบลงในวันนี้ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้น มือสั่น ริมฝีปากสั่นระริก สายตาเบิกกว้างจนแทบหลุดออกมา เงาร่างโน้มเข้ามาใกล้ กระซิบเบาๆข้างหูเธอ ถึงเวลาแล้ว สียองกระซิบนั้นเย็นเยียบ เหมือนคมมีดกรีดผ่านหัวใจ เธอสะดุ้งเฮือก ร่างกายแข็งทื่อไม่อาจขยับได้ เงาร่างโน้มต่ำลง รอยยิ้มสีขาวกว้างจนน่าขนลุก อยู่ห่างจากใบหน้าเธอเพียงไม่กี่คืบ ลมหายใจเย็นเยือกแผ่วผ่านริมฝีปาก ถึงเวลาแล้ว เสียงนั้นซ้ำอีกครั้ง ก้องสะท้อนเหมือนอยู่ในหัวเธอเอง เธอส่ายหน้าแรง ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาไหลพรากไม่หยุด ริมฝีปากสั่นระริก ไม่ฉันไม่พร้อม เสียงเธอแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เงาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะต่ำลึก บิดเบี้ยว ดังสะท้อนทั่วโถงบันไดหนีไฟ จนพื้นสั่นสะเทือน ไม่พร้อมงั้นหรือ เธอซ่อนมันไว้มานานเกินไปแล้ว วันนี้ฉันจะฉีกหน้ากากนั้นออกให้เอง คำพูดนั้นทำให้เธอหอบหายใจแรง เหมือนอากาศรอบตัวหายไป เหมือนถูกบีบคอด้วยมือที่มองไม่เห็น เธอพยายามดิ้น พยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับขาดหายกลางลำคอ เหลือเพียงเสียงกระเส่าที่แทบไม่เป็นคำ เงาเอื้อมมือมาที่ใบหน้าเธอ นิ้วเรียวยาวแหลมเหมือนกรงเล็บ ลากผ่านแก้มเธอเบา ฮ่าฮ่า เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ทิ้งรอยเสียววาบลึกเข้าไปในกระดูก เธอสั่นสะท้าน มือพยายามปัดป้อง แต่แรงเธอแทบไม่เหลือ รอยยิ้ม แค่รอยยิ้มเดียว เธอจะปลอดภัย เสียงนั้นกระซิบอีกครั้ง กดดัน บีบคั้น เหมือนมีบางสิ่งบังคับให้ริมฝีปากเธอโค้งขึ้น เธอกัดฟันแน่น พยายามต้านแรงลึกลับที่กดดันอยู่ในจิตใจ แต่ในหัวกลับได้ยินเสียงอื่นดังแทรกขึ้นมา เสียงจากความทรงจำเก่า ฮ่าฮ่า เสียงตะโกนดูด่า เสียงกดดันให้เธอยิ้ม เสียงที่บอกว่าห้ามร้องไห้ เสียงที่บอกว่าอย่าอ่อนแอ เธอกรีดร้องออกมา เสียงดังลั่นก้องสะท้อนทั่วบันได ดังกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าเสียงที่มาจากก้นบึ้งของความเจ็บปวด เงาชะงัก เหมือนถูกแรงบางอย่างผลักออกไป ร่างกายของมันสั่นไหว รอยยิ้มกว้างค้างอยู่ตรงนั้น เธอหอบหายใจ ดวงตาแดงก่ำ น้ำตาเปียกแก้มทั้งสองข้าง แต่แล้ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เธอหยิบขึ้นมามองด้วยมือสั่น หน้าจอแสดงข้อความใหม่ ถ้าเธอไม่ยิ้ม ฉันจะเปิดเผยทุกอย่างให้โลกเห็น เธอแทบปล่อยโทรศัพท์หลุดมือ ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายสั่นจนควบคุมไม่ได้ ภาพในหัวพรั่งพรู ภาพเพื่อนร่วมงาน ภาพผู้คนที่เคยเห็นรอยยิ้มของเธอ ทุกสายตาที่เชื่อว่าเธอเข้มแข็ง ถ้าพวกเขาได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ เธอจะเหลืออะไร เงาก้าวเข้ามาอีก ใกล้จนเธอได้กลิ่นอับชื้น กลิ่นเหมือนห้องเก่าๆที่เต็มไปด้วยเชื้อรา กลิ่นที่ทำให้เธอนึกถึงคืนเลวร้ายในอดีต เลือกสิ เสียงนั้นกดดัน ยิ้มหรือให้ความจริงถูกเปิดเผย เธอก้มหน้าลง มือกุมหัวแน่น เสียงสะอื้นดังสะท้อนก้อง ร่างกายสั่นไหวเหมือนจะแตกสลาย และในวินาทีนั้นเอง เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากสั่น ริมฝีปากเธอสั่นไหว หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เสียงหัวเราะต่ำยังดังสะท้อนรอบตัว แรงกดดันถาโถมเหมือนคลื่นทะเลโหมซัด รอยยิ้มค่อยๆปรากฏขึ้น แม้มันไม่ใช่รอยยิ้มจากใจ แต่มือที่มองไม่เห็นกลับคลายออกทันที เงายืนมองเธอด้วยดวงตาสีดำลึกไร้ก้นบึ้ง ดีมาก เธอทำได้ เสียงนั้นแผ่วกระซิบ แต่กลับดังชัดเจนในสมอง เหมือนฝังลึกลงไปในเส้นประสาททุกเส้น น้ำตายังไหลอาบแก้ม แต่รอยยิ้มฝืนยังคงอยู่ เธอรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง เหมือนถูกบังคับให้เป็นหุ่นเชิดในละครโหดร้าย ไฟในโถงบันไดกระพริบถี่ขึ้น แสงวูบไหวเหมือนหัวใจที่กำลังจะหยุดเต้น เงาเริ่มถอยห่างออกไป แต่รอยยิ้มยังตรึงแน่นอยู่บนใบหน้าเธอ โทรศัพท์ในมือสั่นแรงอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น เก่งมาก แต่จำไว้ ถ้าวันใดเธอหยุดยิ้ม ทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ จะถูกเปิดเผยออกมา ดวงตาเธอพร่าเลือน ตัวอักษรบนหน้าจอเหมือนเลือดสดๆไหลซึมออกมา เธอกรีดร้องพยายามป่าทิ้ง แต่โทรศัพท์กลับแนบติดอยู่กับมือ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้ง ดังรอบด้าน แหลมสูงขึ้นจนเสียดแทงแก้วหู เธอเอามือกุมหู แต่ก็ไม่อาจปิดเสียงนั้นได้ เงาเลือนรางเริ่มซึมเข้าไปในผนัง ละลายหายไปในความมืด เหลือเพียงรอยยิ้มบิดเบี้ยวลอยค้างกลางอากาศ ก่อนค่อยๆมาลายไปเช่นกัน เธอยืนอยู่ลำพัง หอบหายใจแรง น้ำตาเปื้อนเต็มสองแก้ม แต่ริมฝีปากกลับยังคงยกขึ้นโดยไม่อาจบังคับได้ หัวใจเธอร้าวราน ความจริงที่ซ่อนมาตลอดทั้งชีวิตกำลังถูกจับเป็นตัวประกัน โดยบางสิ่งที่เธอไม่อาจเข้าใจ เธอทรุดลงกับพื้น เสียงสะอื้นปะปนกับเสียงหัวเราะในหัว สองเสียงตีกันจนแทบทำให้เธอเสียสติ เธอพยายามตะโกนออกมา หยุดได้แล้ว พอแล้ว ฉันไม่อยากยิ้มอีก แต่ทันใดนั้น ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป เธอไม่อยู่ในบันไดหนีไฟอีกแล้ว กลับมาโผล่ในห้องทำงาน โต๊ะเก้าอี้เอกสารวางกองระเกะระกะ แสงนีออนขาวสว่างจ้า เพื่อนร่วมงานหลายคนหันมามอง รอยยิ้มบนหน้าเธอยังติดอยู่ ทุกคนต่างยิ้มตอบกลับ เหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในดวงตาพวกเขา กลับสะท้อนเป็นเงาดำบิดเบี้ยว เหมือนสิ่งเดียวกันกับที่เธอเจอเมื่อครู่ เธอหายใจติดขัด รู้สึกเหมือนทั้งโลกนี้ร่วมมือกันปิดบังความจริง ทุกคน หรือทุกสิ่ง กำลังเล่นเกมเดียวกัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนในหัวเธอ ยิ้มเข้าไว้ อย่าหยุด ไม่เช่นนั้นทุกคนจะเห็น เธอกัดฟันแน่น น้ำตาไหลซึมออกมาแม้ปากยังคงยิ้ม เธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าวันหนึ่งเธอหยุด แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอน เธอนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน มือวางบนเอกสารที่ไม่รู้จะเริ่มทำอะไร แต่ร่างกายเริ่มสงบลง หัวใจเต้นช้าลงจนแทบเป็นปกติ รอยยิ้มบนใบหน้ายังคงอยู่ แต่ครั้งนี้ แตกต่าง ไม่ใช่รอยยิ้มที่ถูกบังคับ แต่เป็นรอยยิ้มที่เข้าใจตัวเอง เธอหายใจลึก น้ำตาไหลแต่ใจเริ่มรู้สึกเบาขึ้น เหมือนยอมรับความเจ็บปวดที่ซ่อนมาตลอดหลายปี โทรศัพท์ในมือเงียบสนิท ข้อความสุดท้ายยังค้างอยู่บนหน้าจอ แต่เธอไม่สถานเหมือนครั้งก่อน เธอเพียงวางมันลง และมองไปที่หน้าต่าง แสงอาทิตย์เริ่มลอดเข้ามา ทอแสงอุ่นลงบนโต๊ะ โลกยังคงหมุนต่อไป ผู้คนยังคงทำงาน แต่เธอรู้สึกว่ามีอำนาจเหนือความกลัวของตัวเอง รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ ไม่ใช่เครื่องปิดบังอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องหมายของความเข้มแข็ง เครื่องหมายของการยอมรับทุกความเจ็บปวด และการเลือกที่จะเดินต่อไปแม้โลกจะไม่สมบูรณ์ เธอยืนขึ้น ก้าวไปยังประตูห้อง เปิดออก ก้าวออกไปยังทางเดินที่เต็มไปด้วยชีวิต เสียงหัวเราะและเสียงสนทนาของผู้คนปกติ แสงอาทิตย์ทอแสงลงบนผนังและพื้น ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ในใจเธอ ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เธอซ่อนความเจ็บปวดไว้หลังรอยยิ้ม แต่ครั้งนี้ รอยยิ้มไม่ใช่หน้ากากอีกต่อไป มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้เธอจะเจ็บปวดมากเพียงใด เธอก็ยังสามารถยืนหยัดได้ และโลกก็ยังคงมีแสงสว่างให้เธอเดินต่อ เธอหันกลับมามองโต๊ะทำงานอีกครั้ง แล้วยิ้มครั้งนี้อย่างแท้จริง